ผมกำลังจะไปรับหมามาเลี้ยงนะครับ แล้วก็จะพาหมาไปเดินเล่นพร้อมกับเจ้าของเก่าด้วย ผมยอมให้จูงเลยครับ
<laughs>
ผมเลี้ยงไม่ยากเลยนะ
อ๋อ
ไปด้วยกันตลอดเลยครับ
อันนี้แฟนดำใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
สวัสดีครับทุกคนผมดำดอทดมนะครับผมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปแรกๆเลยนะครับที่ผมมาทำ vlog ไลฟ์สไตล์แบบที่ไม่ได้เป็นคอนเทนต์อ่ะมันคือไลฟ์สไตล์จริงๆสำหรับผมนะครับก็หลังจากนี้ผมจะเริ่มถ่ายคลิปให้คนดูเข้าถึงตัวตนได้มากขึ้นนะครับผมถ้าใครอยากดูคลิปแนวนี้หรืออยากดูอะไรก็คอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับคือวันนี้ผมกำลังจะไปรับหมามาเลี้ยงนะครับจะไปรับหมาจากคนหนึ่งครับ
Okay.
ซึ่งทุกคนน่าจะเคยเจอนะในคลิปนี้ครับผมเนี่ยรู้จักกับเขาตั้งแต่เด็กตั้งแต่เรียนประถมเลยแล้วก็ก่อนหน้านี้เขาเรียนอยู่ที่จีนนะครับแล้วโควิดก็เลยต้องหยุดเรียนไปก่อนแล้วทีนี้โรงเรียนจะกลับมาเปิดแล้วก็เลยต้องบินกลับไปเรียนใหม่ที่จีนเขาเพิ่งไปรับหมามาครับจะเลี้ยงต่อไม่ได้แล้วผมก็เลยบอกว่าโอเคเดี๋ยวผมเอามาเลี้ยงเองก็ได้ก็เดี๋ยววันนี้เราไปรับหมากันเลยครับแล้วก็จะพาหมาไปเดินเล่นพร้อมกับเจ้าของเก่าด้วยเพื่อที่จะละลายพฤติกรรมอะไรเงี้ยก็เดี๋ยวไปกันเลยครับผมไปดูว่าหนึ่งวันวันนี้จะเป็นยังไงบ้างหมาจะน่ารักไหม
Okay.
สวัสดีค่ะ
ผมมาไม่
อันนี้ชื่อจีจี้ค่ะ สวัสดีเลย สวัสดีค่ะ
ไหนมาลองดูสิครับ
น่าสงสารอ่ะ
อ๋อนี่ก็คือหมาที่ผมจะเอามาเลี้ยงนะครับ
จีจี้
ที่
โถน่าสงสาร
โอ้โหแล้วเจ้าของหมาชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อไข่มุกค่ะ
วันนี้ผมมาที่คลินิกก่อนเลยนะเพราะว่าก่อนจะเอามันมาเลี้ยงก็ต้องแบบมันดูว่ามันป่วยอะไรหรือเปล่าอันนี้เคยฉีดวัคซีนมาแล้วใช่ไหม
เคยฉีดมาแล้วเข็มหนึ่งค่ะ อันนี้คือประวัติของเรา
อ๋อนี่สมุดประจำตัวหมาเลยนะ
Okay.
ไปค่ะ ไปกัน
พามาหาหมอกันเลยครับวันแรก
หนึ่งโลห้านะคะ ตอนแรกหนึ่งโลเป๊ะค่ะ เมื่อสองอาทิตย์ก่อน สองอาทิตย์คือห้าขีดห้าขีด
Okay.
ตัวนี้หน้าเหมือนดำค่ะ อันนี้ร็อตไวเลอร์หน้าเหมือนดำอ่ะลงไปยืนข้างๆ
ลงไปยืนข้าง
โอ้ยมีธงมีเธอหลุดออกมาแล้วอ่ะ
เออ มีเธอหลุดออกมาแล้วอ่ะ
เอาแล้ว
ก็ตอนนี้เราอยู่ที่เซ็นทรัลอีสต์วิลล์นะครับมันเป็นห้างที่พาหมาเข้ามาได้นะเดี๋ยวไปซื้อของซื้อนมให้มันกินดีกว่า
โอเคไปกัน
เมื่อกี้หมอบอกว่าให้นมได้นะตอนนี้สองเดือนกว่าก็คือให้นมได้ถึงสี่ห้าเดือนเลย
ตามมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อันนี้เป็นของที่ร้านแจกให้นะคะ บิสกิตสันในไก่ อุ้ยขนม
จีจี้มานี่เนาะ
ฮะ
เฮ้ยมันฉี่แล้ว
ไอ้จีจี้
จีจี้
มีหอยหลอด จีจี้มันฉี่นะนะคะนะคะ
ก็ต้องจับมันแน่นๆนะดูแลดีอย่างนี้ไม่อยากปล่อยแล้วมั้งเนี่ย
ใจหายเลย
ก็มาหาบ่อยๆได้นะครับ
ก็มาหาบ่อยๆได้นะครับ
ถ้าเป็นห่วง ที่นี่เพทซาฟารีนะครับเป็นอยู่ในห้างอีทวิวที่แบบเอาหมามาเดินได้ด้วยเหมาะมากครับ
ไปค่ะ เรากำลังพาหมาสองตัวไปเดินเล่นนะคะ
อ๋อผมผมยอมให้จูงเลยครับ
<laughs>
ผมเลี้ยงไม่ยากเลยนะ
เลี้ยงเลี้ยงไม่ยากกินอะไรครับ
อ๋อ คะ
กินนมครับ
กราฟ เอาหมาสองตัวมาเซอร์ไพรส์
เอ้า ตัวนี้ซื้อมายังไง
อุ๊ยจีจี้จะไปหากอล์ฟอย่างเดียวเลย
กลับแล้ว เอ้ยอันนี้อันนี้แฟนดำใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะ
เลี้ยงต่อ
อ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง
ถามก่อนว่าไปเจอเจ้าของหมาที่ไหนครับ
เฮ้ยทำไมมันหลุดอ่ะ
ไปหาเจ้าของหมาจากไหนครับ
เฮ้ยหยดตากันหยดตากัน
เฮ้ย ไม่ตอบ
อุ้ยรำคาญ
อ่ะหยดตากันเมื่อกี้ไปหาหมอมาคือตอนนี้ตามันยังแดงอยู่เนี่ย
แดง
ทำไมตามันถึงแดง
เพราะมันสูบมา
เรียบร้อย
อุ้ยทำเป็นปะเนี่ย
ทำเป็นปะเนี่ย อยู่ซื่อๆอยู่ซื่อๆบักหำ
ไม่ใช่อันนี้มันหมาหอย
อ๋อ
มานี่เราซื้อของมาครับ
นมแพะสำหรับสุนัขไม่ผสมนมผงด้วยนะคะขวดนมแผ่นฝึกขับถ่ายของน้องหมาค่ะ
ทำไม ไหนบอกจะไม่เลี้ยงไม่ใช่เหรอจะไปจีนแล้วยังอยากเลี้ยงอยู่เลยเนี่ย
ตัดใจไม่ลง
แม่ผมหิวนม
และอันนี้ก็คืออาหารเม็ดสูตรลูกหมาค่ะ
เฮ้ย
ชิชิเลยชิชิ
ลองมาชีลองชี
เลย
อื้อหลับ
นอน เรียบร้อย
บอกแล้ว
นี่
เรียบร้อยเป็นที่นอนไปแล้ว
ทีเด็ดครับให้นมก่อน
ไม่เคย
ลองให้มันดูดดูซิว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ
เย้ เก่งมากลูกจริงๆมันเป็นหมาที่น่ารักที่สุดในโลกต้องดูแลดีๆนะไปจีนก็ไปประมาณปีนึง
อ๋อคือจะฝากเลี้ยงก่อนใช่ไหมครับ
อืม
ฝากเลี้ยงค่ะ
อย่างนี้สงสัยต้องไปอยู่ด้วยกันแล้วแหละ อยากเจออยู่แล้ว
อืมต้องต้องถามจีจี้นะว่าอยากเจอไหม
สายตา เมื่อเธอมองมาทำให้ใจสั่น
ต้องใส่หูพี่แล้วนะ
อันนี้มันก็เป็นการแสดงนะคะทุกคน
ให้มันกินนมแล้วก็พักผ่อนแป๊บนึงเดี๋ยวพาไปอีกที่หนึ่งอ่ะไปที่มูลนิธิที่แบบดังทั่วโลกเลยนะครับมันอยู่ที่ไทยนี่แหละครับอยู่ที่ชลบุรีเดี๋ยวเราจะพาจีจี้ไปดูนะครับว่าชีวิตมันตอนนี้มันอยู่สุขสบายอ่ะแต่มันมีหมากลุ่มหนึ่งที่แบบต้องการความช่วยเหลือคนทอดทิ้งนะครับเดี๋ยวไปดูนะครับไปด้วยกันไหมครับบุ๊ก
เย้ ไปค่ะ
ไปทุกที่เลยว่ะไปด้วยกันตลอดเลยนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่มูลนิธิ The Man That Rescue Dog นะครับผมเราก็จะพาจีจี้มาดูนะครับว่าความแตกต่างระหว่างที่ Eat View กับที่เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้าง
Okay.
เป็นหมาพิการนะครับ
ค่ะ ใช่ ส่วนใหญ่เป็นหมาพิการตรงนี้ประมาณ ยี่สิบแปด ตัว
มีวีลแชร์ให้หมา
วีลแชร์นี้เราสั่งเข้ามานะ
ต้องสั่งตัดเฉพาะตัวด้วย
ใช่ค่ะ ใช่
พาจีจี้มาดูเลยว่าชีวิตที่มันมีคนเลี้ยงเนี่ยมันยังดีอีกมากนะครับมันยังมีหมาเยอะมากที่ไม่มีคนเลี้ยงนะแล้วมันก็แบบต้องตกเป็นภาระของมูลนิธิ
ที่มาดู
ใช่ค่ะ ใช่ ทุกวันก็ได้รับโทรศัพท์เนี่ย จะเอาหมาพิการน่ะมาให้พี่ดูแล ซึ่งมัน มันไม่ไหวอะ เพราะมันเยอะ ยี่สิบแปด ตัวเนี่ย พนักงานแค่ สี่ คน ไม่ใช่ดูแลง่าย ๆ นะ
อืม
มันต้องเช็ดขี้เช็ดเยี่ยว
โอ้เนี่ยเพราะว่าเนี่ยอย่างเช่นตัวนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
มันก็ต้องขี้
ตลอดเวลา
บนรถเข็นเลยอ่ะ
เพราะบางตัวแบบฉี่ไม่ได้เราต้องดูดฉี่ด้วยนะ
โอ้
ทุกวันแล้วพนักงานเอาเข้านอนห้องห้องทุกวันนะ
ลืม
ทุกคืนห้องหนึ่งก็ห้าตัวหกตัวใช่บางตัวมันก็ร้องอะไรเงี้ยมันจำเป็นต้องดูแลตลอดอ่ะ
นี่มันพิการเพราะอะไรครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุนะ
แต่ก็มีบางตัวนะที่ถูกทำร้ายก็มีถูกยิงถูกฟันขาหมูเขาอะโดนรถชนแล้วก็เดินลากขาอยู่หน้าร้านขาหมู
ยิงก็มี อันนี้ขาหมู อ๋อ
อ๋อ
นี่นะครับตัวนี้
ใช่แต่ไม่ต้องไปใกล้มันมาก
ก็เลยชื่อขาหมู
ตัวนี้ขาหมูนะครับ
น่ารัก
แล้วอย่างนี้หมาพิการจะมีคนรับไปเลี้ยงไหม
คนไทยไม่มีตอนนี้เรากำลังทำโปรเจกต์ให้ให้ทำเมืองนอกรับเลี้ยง
ครับ อ๋อ
เพราะว่ามันเยอะเกินไงเพราะว่าถ้ามันเยอะมากเราไม่มีที่พื้นที่สำหรับช่วยเหลือตัวอื่นมันก็จะลำบาก
ที่มูลนิธินี้ก็คือถ้าใครจะมารับไปเลี้ยงก็คือฉีดวัคซีนฟรีทำหมันฟรีหมดเลย
ใช่ ใช่ค่ะเพราะเรา
ถ้าใครสนใจอยากจะรับหมาไปเลี้ยงเงี้ยก็ติดต่อได้ที่มูลนิธินี้ครับแล้วก็ถือว่าใครอยากจะบริจาคเงินก็บริจาคได้นะครับ
เข้าไปที่เพจ The Man That Rescue Dog ได้เลยค่ะ
ครับตามรายละเอียดด้านล่างนี้เลยครับ เป็นไงบ้างครับจีจี้ได้มาเห็นอีกชีวิตหนึ่งของหมานี่เราถือเป็นหมาที่โชคดีมากเลยนะที่เราได้อยู่สบาย
ได้นอนห้องแอร์ทุกวันจีจี้เออมันเป็นหมาเจ้าหญิงนะคะ
พร้อมหรือยังที่จะเอาหมาให้ดำ
พร้อมแล้ว
เดี๋ยวต้องมาอยู่ด้วยกันแล้วนะแต่ว่าช่วงนี้ก็คือยังไม่ได้ไปจีนก็เอาสลับกันไปเลี้ยงได้ครับจะได้เจอเจ้าของหมาบ่อยๆด้วย
จะได้เจอเจ้าของหมาบ่อยๆด้วย
ถ้าไม่พร้อมก็มาอยู่ด้วยกันทั้งคนทั้งหมาเลยก็ได้นะ
เออ
วันนี้ก็คือได้พาไปดูในอีทวิวอย่างเงี้ยแบบก็จะมีคนที่แบบเลี้ยงหมาแล้วพาหมามาเดินนะครับแล้วก็เห็นอีกที่หนึ่งนะครับซึ่งมันก็เป็นหมาเหมือนกันแล้วแหละแต่ว่าเราก็ได้เห็นความต่างนะครับว่ามันยังมีหมาอีกบ้างเลยที่แบบถูกคนทอดทิ้งแล้วมันก็แบบไม่ค่อยดีอ่ะดังนั้นมันเป็นสัตว์เลี้ยงเหมือนกันดังนั้นถ้าใครเลี้ยงหมาอยู่ก็ดูแลมันให้ดีนะครับอย่ามาเอามันไปทิ้งก็รอดูพัฒนาการของมันนะครับพอมันโตเต็มที่จะเป็นยังไงนะครับตอนนี้มันยังเออๆอยู่ยังงงๆโอเคเจอกันคลิปหน้าครับเจอกัน อี พี ต่อไปแล้วก็อย่าลืมนะครับใครอยากจะรับเลี้ยงหมาเนี่ยที่มูลนิธิมีเยอะมากเขาทำหมันให้ฟรีฉีดวัคซีนให้ฟรีส่วนใครแบบสงสารก็บริจาคเข้ามูลนิธิได้เลยครับ
แล้วแล้วถ้าอยากจะเลี้ยงคนล่ะครับ
เอออยากเลี้ยงคนด้วย
ก็เผื่อวันไหนเธอเข้ามามองใจตรงนี้จะยอมเป็นที่สองแต่ติดที่เงินมันยังไม่พอไม่พอ